กลับมาสู่ข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ แม้เราก็เดาไม่ออกจริงๆนะคะ ว่าศุกร์ไหนจะมีคสช.บ้างนะคะ
ฮะ
อ่ะแต่ตอนนี้
เขาชอบทำให้เราตื่นเต้นนะฮะด้านนู้นก็ฟ้าเหลืองแล้วนะด้านนี้ก็ฟ้าแดง <laughs>
ส่วนตอนนี้กลับมาค่ะ เรื่องของเวทีปฏิรูปพลังงานที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะคะเราไปคุยกันเลย
เมื่อกี้คสช ก็เอาประเด็นสำคัญสำคัญมาสรุปให้ดู
ค่ะ
แต่ว่าคุยกับคนที่ไปพูดดีกว่า
ดีกว่าค่ะ เวทีผ่านพ้นไปแล้วคนที่ไปอยู่บนเวทีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในวันนี้คุณรสนาโตสิตระกูลค่ะ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะคุณรสนาคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีค่ะ
เข้าประเด็นเลย หลังจากผ่านพ้นเวทีวันนี้แล้ว รู้สึกยังไงอยู่
คือเวทีเมื่อเช้า จบแล้วเนี่ยตอนบ่ายเราท่านนายกได้มีบัญชาให้ ทั้งสองฝ่าย
คุยต่อ
ไปปิดห้องคุยกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ก็ได้ข้อสรุปมาเป็นสามข้อ
ครับ
ที่จะนำเสนอต่อท่านนายก
ครับ
ที่ท่านปนัดดามาแถลงแต่ว่าถ้าสัมภาษณ์ดิฉันดิฉันก็จะขยายความ
อืม ฮะ
ในส่วนของสามประเด็นนั้นที่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ
เอาเลยครับ เอาเลยฮะ
ว่าประเด็นที่มีการคุยกันก็คือว่า มีการพูดถึงว่าเวลานี้เนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจในส่วนของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานรัฐเนี่ย มันลดน้อยถอยลงไป
ครับ
ซึ่งในด้านหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากส่วนของพลังงานที่เป็นส่วนปลายน้ำ ส่วนปลายน้ำก็คือราคาแก๊สราคาน้ำมันราคาอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันมีราคาสูงขึ้นนะทำให้ค่าครองชีพประชาชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ราคาตลาดโลกลงแล้วก็ค่าแท็กซี่ขึ้นค่ารถเมล์ขึ้นค่าอาหารขึ้น
ครับ
แล้วก็เขาก็เห็นว่าปิโตรเคมีใช้ราคาถูกกว่า
ครับ
ประชาชนในส่วนนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความ รู้สึกไม่ไว้วางใจแล้วก็ลามไปถึง กิจการในส่วนที่เป็นต้นน้ำก็คือการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ประชาชนก็เกิดคำถามว่าแล้วเปิดสัมปทานแล้วเขาจะได้อะไรในเมื่อเขาก็ใช้ ทุกอย่างราคาแพง นะคะในขณะที่กลุ่มทุนที่เขาทำปิโตรเคมีได้ใช้ทรัพยากรในประเทศในราคาที่ถูกกว่า
ครับซึ่ง
เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยเราก็
ซึ่งเท่าที่ติดตามมาก็เป็นคำถามที่คุณรสนาก็ถามมาตลอดเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ก็เป็นประเด็นที่เราก็ทำก็เป็นข้อเสนอกันว่า ถ้าจะให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นความปลองดองกัน
ครับ
เป็นความรู้สึกที่ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจว่า รัฐบาลเนี่ยดูแลทุกสุขของประชาชนไม่ใช่ดูแลแต่กลุ่มทุนเท่านั้นก็จริงๆแล้วก็ควรจะต้องทำให้ราคาพลังงานที่ปลายน้ำ
อืม
มีความเป็นธรรมต่อประชาชนมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราก็เสนอว่าอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาในฐานะที่เป็นฝ่ายนโยบาย
ครับ
นะคะทีนี้ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องการแก้ไขพรบปิโตรเลียม สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ นะคะซึ่งทางฝ่ายกระทรวงพลังงานเขาก็ยังเห็นว่าพรบค่ายมันยังไม่ต้องแก้ไขมันแก้ไขมา ห้าหก ครั้งแล้วแต่ว่าทางฝ่ายประชาชนเองเห็นว่าเราควรจะแก้ไขอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
ทางเลือกอื่นๆใช่ครับ
นะคะทางเลือกมากขึ้นก็คือว่าพรบปิโตรเลียมเนี่ยมันไปกำหนดว่าการที่จะให้เอกชนมาสำรวจผลิตเนี่ยใช้สัมปทานได้อย่างเดียว
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่มันจะต้องแก้ไขกฎหมายเพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมนั้นเนี่ยนะคะในแง่นี้เนี่ยในอีกเจ็ดปีข้างหน้านะคะไอ้แหล่งปิโตรเลียมแหล่งใหญ่ที่สุดจะมีการหมดสัมปทานลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อหมดสัมปทานรัฐต้องเอากลับมาเมื่อรัฐเอากลับมาเนี่ยรัฐจำเป็นที่จะต้องเอ่อเปลี่ยนจากระบบสัมปทานเป็นระบบจ้างผลิตหรือแบ่งปันผลผลิต
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำไม่ได้ถ้าไม่มีการแก้ไขกฎหมาย
ถูกต้องครับ
นะคะ ข้อที่สามตอนนี้ก็เลยเสนอว่ารัฐบาลควรมี commitment ท่านนายกรัฐมนตรีต้องมี commitment ว่าท่านจะแก้ไขพรบฉบับนี้เนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งปีในช่วงที่ท่านยังเป็นรัฐบาลอยู่ถ้าท่านมี
ครับ
commitment อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยประชาชนก็จะวางใจ
อื
นะคะส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของสัมปทานรอบยี่สิบเอ็ดซึ่งเราเห็นว่าถ้าเกิดว่ากระทรวงพลังงานบอกจะต้องรีบใช่ไหมเราก็บอกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไม่สำรวจนะรัฐบาลจ่ายเงินก่อนกระทรวงพลังงานบอกว่าก็มันมีน้อยเรามาจ่ายเองมันก็ไม่คุ้ม
มครับ อ่า
ก็มันก็มันก็ขัดแย้งกันเองว่าเอาถ้ามันมีน้อยแล้วมันเป็นความมั่นคงตรงไหน
<laughs>
ข้อที่สองถ้ามันมีเยอะมันก็คุ้มกับการที่รัฐบาลจะลงทุนใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กัดขับกันไปมันก็ยังไม่ยอมเลิกไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ตกลงกันนะคะ
ครับ
ก็เลยเอามาคอมโพม i สกันปณีประนอมว่างั้นตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะดูประเด็นต่างๆอย่างน้อยสุดเอาก็เรามี deadline วันที่สิบหกมีนาคมจะเปิดจะปิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็พยายามทำให้ให้ได้ข้อสรุปภายในวันที่สิบหกแต่ถ้าหากว่าวันที่สิบหกแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ก็ท่านนายกก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันเป็นโอกาสอันดีมากเลยในการที่ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสนใจกับกรณีนี้ที่จะเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสดีในการที่เราจะมีการปฏิรูปเรื่องพลังงานโดยที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างจริงจังอันนี้เนี่ยควรจะเห็นเป็นโอกาสมากกว่าจะมองว่าเป็นเป็นเป็นอุปสรรคเพราะต่อให้เราจะเลื่อนไปสักปีสองปีนี้ก็ไม่คิดพวกเราในฐานะประชาชนเราก็ไม่คิดว่ามันจะเสียหาย
อืม ครับ ครับ ครับ
ถึงขนาดทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นคงในเรื่องพลังงานก็มันคงไม่เป็นจริงขนาดนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงตรงจุดนี้เนี่ยก็เลยเสนอว่าก็ให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็พูดกันว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยก็อาจจะยืนหยัดในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติก็ต้องอาศัยผู้กำกับนโยบายเป็นคนเป็นคน
ครับ กำหนด
ฟันธงมาเองว่า
อืม
จะยังไงเพราะยังไงก็ตามฉันเชื่อว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ถ้าหากว่ากระทรวงพลังงานยืนหยัดเดินหน้าไปประชาชนไม่เห็นด้วยกับคุณ มันก็ไม่มีทางจะสงบนะฮะ
มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละ
เพราะฉะนั้น ดีก็คิดว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะพยายามมาร่วมกันหาทางออกร่วมกันดีกว่าการที่เราจะยืนกันอยู่คนละฟาก
ครับ
แล้วก็เหตุผลที่เราถามที่เราพูดมันก็น่ารับฟังใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมันมีน้อยอะลงทุนไม่คุ้มใช่ไหมแล้วคุณจะรีบอะไรคุณก็รอแก้กฎหมายก่อนสิ
ใช่ใช่ ครับ ครับ เออ <chuckles>
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมันมีมากเอารัฐบาลลงทุนไปเอาไม่เกินไม่ถึง ห้าพัน ล้านมูลค่าปิโตรเลียมปีละ ห้าแสนล้าน
ครับ
คุณลงทุนสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งพันล้าน สองพันล้านค่อยๆทำไปทีละทีละแหล่ง
ครับ
มันไม่ได้เสียเงินมากทำไมจะไม่ลงทุนล่ะคะ
อืม
ที่ลงทุนเรื่องน้ำน้ำกันหลายแสนล้านเนี่ยกู้เงินมาไม่เห็นพูดสักคำหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ลงทุนเพื่อจะรู้ว่าเรามีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่เนี่ยทำไมจะไม่คุ้มค่า
ครับ อืม ชัดเจนและ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ เอ่อ ดังนั้นฟังดูจากทั้งหมดเนี่ยเร็วๆที่สุดก็คือจะต้องตามเรื่องคณะทำงาน ถูกไหมฮะ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านนายกจะเห็นด้วยกับข้อเสนอทั้งสามข้อนี้หรือเปล่า
ครับ
นะคะถ้าท่านเห็นด้วยก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำงานกันได้เลยว่าเราจะดูกันยังไงตรงส่วนนี้แต่อย่างที่บอกนะฮะคือทุกอย่างมันต้องมาที่ฝ่ายนโยบายนะคะเพราะว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายประจำเขาก็ยืนหยัดของเขาไปนะคะ
อ่า ก็เห็นก็ยืนหยัดมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่แต่วันนี้คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีแล้วก็รวมถึงคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มวันนี้ไม่ได้ไปที่เวทีแต่ว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยัน
<laughs> ครับ
เอาเข้ามาค่ะท่านอารีพงษ์มาท่าน
ว่าจะ ค่ะ
ท่านณรงค์ชัยก็มาทานข้าวกลางวันด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มานั่งคุย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ในในกลุ่มที่เราถกเถียงกันก็ให้ท่านปนัดดามานั่งหัวโต๊ะแทนนะคะ
อ๋อค่ะ
แม้ว่าในรอบบ่ายที่เป็นการปิดห้องคุยกันนี่สองท่านก็ไม่ได้เข้าถูกไหมฮะ
ท่านอารีพงษ์เข้าค่ะ
ท่านอารีพงษ์เข้านะครับ
ค่ะแต่ท่านท่านไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าพร้อมจะเดินหน้าในการเปิดให้มีการยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเคมีไปจนถึง สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะดิฉันเองเนี่ยก็ฝากกราบเรียนท่านนายกนะคะว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองถึงท่านจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ต้องถือว่าตำแหน่งบริหารคือการเมืองการเมืองเนี่ยนักรัฐศาสตร์ในสมัยยุคของขงจื้อนะคะเขาคุยกันเนี่ยนักนักปกครองท่านหนึ่งถามขงจื้อว่าการที่จะบริหารบ้านเมืองเนี่ยมีหลักสำคัญอะไรบ้างขงจื้อก็ตอบว่าก็คือการทำให้อาณาประชาราษฎร์กินดีอยู่ดีมีกองทัพที่เข้มแข็งแล้วก็มีรัฐบาลที่เป็นที่เชื่อถือของประชาชนนักปกครองคนนั้นก็ถามขงจื้อว่าเอ๊ะถ้าตัดสักข้อหนึ่งทิ้งนี่ท่านจะตัดข้อไหนขงจื้อบอกว่าตัดกองทัพออกไปก่อน อ่าพอเสร็จแล้วนักปกครองท่านนั้นชื่อกรุงเขาก็ถามว่าแล้วถ้าให้ตัดอีกข้อหนึ่งให้ตัดข้อไหนก็บอกก็ตัดเรื่องการ อิ่มหมีพีมัน การมีการมีอาหารของประชาชนเขาบอกโอ้งี้แสดงว่าการมีรัฐบาลที่เป็นที่เชื่อถือของประชาชนก็สำคัญที่สุดสิเขาบอกแน่นอนเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่สามารถมีรัฐบาลที่เป็นที่เชื่อถือของประชาชนนะคะเพราะนั่นก็คือคือความหายนะเพราะว่าประชาชนเมื่อไม่เชื่อถือรัฐบาลแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้นการที่ท่านรัฐมนตรีจะยืนหยัดว่าท่านจะเดินหน้าต่อไปเดี๋ยวคิดว่าประชาชนเนี่ยซึ่งเขาเป็นเจ้าของทรัพยากรด้วยนะคะ
อืม อืม
เขาไม่เห็นด้วยและท่านเดินหน้าไปเดี๋ยวคิดว่าไอ้ความสมานฉันท์การปลองดองมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นเวลานี้ท่านพยายามเรียกร้องการปลองดองนะคะการปลองดองการสมานฉันท์ระหว่างรัฐกับประชาชนเป็นเรื่องสำคัญแล้วดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยประชาชนทุกภาคส่วนนักวิชาการหรือแม้แต่อดีตนักการเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมคิดกันเนี่ยนี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่เราควรจะใช้คำว่าธรรมะจัดสรร
อืม
หรือ coincidence ไม่ใช่
ค่ะ
conspiracy อย่างที่สื่อมวลชนบางบางฉบับพยายามพูดว่าเป็นการสมคบคิดกัน
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะจัดสรรมาแล้วให้เราเนี่ยมาปฏิรูปเรื่องนี้ร่วมกันก็อยากที่จะให้ ทุกๆฝ่ายนะคะพยายามเดินหน้าแล้วก็อย่าทำให้แตกความสามัคคีกันเพราะว่าทุกคนเขาก็มีส่วนร่วม เป็นคนในชาติเป็นเจ้าของทรัพยากรเหมือนกันนะคะ
ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องของการทำประชามติ เพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าถ้าวันนี้ยังไม่ตกผลึกก็คงจะต้องใช้การไปสำรวจความเห็นของประชาชนในการร่วมในที่จะมาช่วยในการตัดสินใจ ตรงนี้คุณรสนามองว่าไงคะ
คือทำประชามติก็ต้องทำให้เป็นมาตรฐานนะคะก็คือจะต้องให้ทางฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโอกาสพูดเท่าๆกัน
ให้ข้อมูล ครับ
ค่ะ
คือเวลานี้กระทรวงพลังงานเนี่ยมีทั้งงบประมาณมีทั้งภาษีลงหนังสือพิมพ์ทุกวันสามารถโฆษณามีทีวีของตัวเองมีวิทยุของตัวเองต้องให้ประชาชนอย่างพวกเราได้พูดบ้าง
อืม
ในเวลาเท่าๆกันแล้วก็มีพื้นที่ในการที่จะออกไปคุยกับประชาชนให้ความรู้ให้ข้อมูลประชาชนก่อนที่จะทำประชามติ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าต้องสัญญาว่าก่อนที่จะมีประชามติออกมาห้ามเปิดสัมปทานรอบ ยี่สิบเอ็ด
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ไหมคะอย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้เห็นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับคุณรสนาครับ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือ วันนี้ผมก็นั่งดูตลอด เป็นครั้งแรกที่นั่งดูเวทีคุยเรื่องพลังงานแล้วไม่หงุดหงิดเลย
ดูจนจบ
ครับคือได้ความรู้จากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ขอชื่นชมทั้งสองฝ่ายในความพยายามควบคุมอารมณ์
ค่ะ
แล้วคุยกันด้วยคำถามเนื้อๆเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติคือมันชัดเจนว่าสองฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายประชาชนเนี่ยผมนับถือมากเลยในวันนี้ว่าควบคุมอารมณ์เต็มที่และพยายามหา หาช่องให้บ้านเมืองมีตัวเลือกอ่ะ
อืม
คือฝ่ายฝ่ายกระทรวงเนี่ยมันชัดเจนแล้วแหละว่าเขาจะเดินหน้าด้วยระบบสัมปทานเดินหน้ารอบที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะห่วงเรื่องความมั่นคงทางพลังงานในการจะสำรวจเขาก็บอกว่ามันจะต้องใช้งบประมาณเยอะเกรงว่ามันจะไม่คุ้มค่าสู้ผลักภาระความเสี่ยงนี้ไปให้เอกชนดีกว่าอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจนของเขามาโดยตลอดแต่ว่าวันนี้ฝ่ายประชาชนเนี่ยทำได้ดีมากตรงที่ถามว่าในยุคของการปฏิรูปเนี่ยเราเราตั้งใจจะปฏิรูปกันจริงๆหรือไม่ถ้าเราตั้งใจเนี่ยทำไมเราไม่เริ่มจากการทำให้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมเนี่ยมันเปิดกว้างไว้ก่อน
อืม
การที่ให้กฎหมายมันเปิดกว้างไว้ก่อนไม่ได้แปลว่าเราไปมัดมือใครว่าต้องเลือกวิธีไหน
ค่ะ
แต่การที่ไม่ให้กฎหมายมันเปิดกว้างเลยเนี่ยมันคือมัดมือแล้วอะว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกด้วยกฎหมายอะ
มันต้องอันนั้นเท่านั้น
มันคืออันนั้นทางเดียวเอง
อืม
นี่ผมว่าประชาชนเปิดเปิดประตูที่หนึ่งได้งดงามมาก
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแบบสมัยก่อนแล้วว่าฉันจะต้องแบ่งปันผลผลิตฉันจะต้องแบ่งปันผลผลิตเพราะตอนนี้สถานการณ์มันมันทำให้ประชาชนเรียนรู้แล้วว่าทุกระบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียของมัน
อืม ค่ะ
แต่ทางที่ดีคืออย่าให้กฎหมายมันมัดคอประเทศชาติเพราะในอนาคตเราสามารถที่จะจ้างผลิตก็ได้หรือตรงไหนมีศักยภาพที่จะแบ่งปันผลผลิตก็ใช้ตรงไหนที่จะต้องเป็นระบบสัมปทานก็ใช้
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะเอายังไง
ใช่ค่ะ อ่า ตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าได้ข้อสรุปร่วมกันใน สาม ประเด็นแล้วนะคะ อย่างที่คุณรสนานั้นได้สรุปไปให้ฟังเมื่อสักครู่ แต่เดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังอีก อ่านให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
จากการให้สัมภาษณ์ของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นประเด็นเดียวกัน
นะคะ เป็นประเด็นเดียวกัน แต่ว่าท่านก็
แต่มันชัด
ให้สัมภาษณ์ แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ได้ปิดห้องพูดคุยกันนะคะ
ฮะรอบบ่ายก็ปิดห้องคุยกัน
ค่ะ แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่ารัฐจะต้องบริหารพลังงานให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการดูแลไม่ให้กระทบกับประชาชน
ฮะคือราคาเนี่ยต้องเป็นธรรมกับประชาชน
สอง อ่า ใช่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าภาคปิโตรเคมีเนี่ยจะใช้ราคาที่ต่ำกว่าราคาของผู้บริโภค
แต่เข้าไปประกอบการเป็นผลกำไรไงแต่ของประชาชนเนี่ยใช้ในครัวเรือนซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตมันไม่ใช่เป็นการประกอบการเพื่อเอากำไร
อืม ค่ะ อ่า ประเด็นที่สองกับเรื่องของการแก้พรบปิโตรเลียมค่ะ ต้องวางแผนความมั่นคงทางพลังงานในอนาคตด้วยการแก้กฎหมายบางข้อเพื่อการพัฒนาประเทศ
อันนั้นเราก็พูดไปแล้ว
นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าต้องเดินหน้าในการทำสัมปทานต่อ เพราะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
อืม
และความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศ นี่เป็นข้อสรุปร่วมกัน
ซึ่งตรงนี้ท่าทีของภาคประชาชนสร้างสรรค์ขึ้นเยอะเลยคือไม่กระโดดขวางไง
อืม
ไม่ใช่ว่าอย่างไงฉันก็ไม่เอา
ค่ะ
คือพอฟังข้อมูลกันฟังข้อมูลกันอ่ะแล้วคุณจะเดินหน้าคุณก็เดินแต่ว่าเราขอเสริมทางเลือกไปนิดหนึ่งได้ไหม
อืม ค่ะ
ว่า ทำไมรัฐบาลไม่เป็นเจ้าภาพในการสำรวจเองล่ะ
อืม
ซึ่งประเด็นนี้มันยังทิ้งท้ายกันอยู่ของภาคประชาชนโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยังอ้างว่ามันต้องใช้เงินเยอะ ซึ่งเมื่อกี้คุณรสนาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆที่รัฐลงทุนเนี่ยมันใช้เงินไม่ได้เยอะไปกว่ากันหรอก
ค่ะ
จึงอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
อ่าแล้วก็หลังจากนี้นะคะจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันของฝ่ายราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและฝ่ายภาคประชาชนที่เสนอข้อห่วงใยด้านพลังงานโดยไม่มีฝ่ายการเมืองเข้าเกี่ยวข้องค่ะและจะคัดหาคณะทำงานให้เร็วที่สุดเพื่อร่วมกันพิจารณาก่อน
ดีครับ
สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ผมถือว่าเวทีนี้ได้สร้างความสำเร็จมาระดับหนึ่งเลยนะครับในการที่จะหาทางออกกันให้ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติและประชาชนเรื่องพลังงานและคนหนึ่งที่วันนี้รู้สึกชื่นชมนะฮะคือคุณอภิรักษ์หาญพิชิตวณิชที่เป็นผู้ดำเนินรายการบนเวที
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่
วันนี้แกทำหน้าที่ได้ดีฮะ
ค่ะ
ก็ขอชื่นชมนะฮะ
ค่ะส่วนที่สักครู่ถามคุณรสนาไปกับการให้สัมภาษณ์ของคุณณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากที่เวทีสิ้นสุดในช่วงครึ่งวันแรกเนี่ยนะคะก็บอกว่ากรณีข้อเสนอของคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ให้ภาครัฐจัดทำประชามติการเปิดสัมปทานรอบที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการจัดทำประชามติพร้อมเดินหน้าเปิดให้มีการยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเคมีไปจนถึง สิบหก มีนาคมนี้ตามประกาศในหนังสือเชิญชวนให้มีการสำรวจและผลิตปิโตรเคมีรวมถึงบรรยากาศในการจัดเวทีในวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะแต่ส่วนใหญ่นั้นยังเน้นในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายในพรบปิโตรเลียมมากเกินไปแต่ว่าอยากให้เน้นเรื่องของผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมากกว่านะคะ
ก็เขาให้ไปแก้กฎหมายเพื่อให้มันเป็นธรรมไงคุณนะครับแต่ส่วนที่คุณบอกว่าคุณจะต้องเดินหน้าให้เอกชนยื่นขอสิทธิ์อันนั้นเราเข้าใจเพราะคุณประกาศไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องเดินหน้าต่อแล้วก็พอถึงกำหนดเนี่ยจะอนุมัติไม่อนุมัติมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันไม่ใช่ข้อผูกมัดว่าให้เขายื่นสิทธิ์มาแล้วเราต้องอนุมัติอันนี้ประชาชนเองก็อย่าไปเอาเป็นประเด็นนะฮะคือมันเป็นการประกาศเชิญชวนไปแล้วมันก็ต้องทำจนจบกระบวนการแต่พอจบกระบวนการแล้วดูเงื่อนไขแล้วเราอาจจะไม่ให้ใครเลยก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นจึงเป็นท่าทีหลังจากนี้นะครับ
ค่ะไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกันค่ะ
ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุปเลยครับ <laughs> ผมเพียงแต่อธิบายเฉยๆนะครับว่าความจำเป็น ที่เราต้องทำเพราะเหตุว่าเรามีของน้อยลงทุกวัน นะครับมีของน้อยลงทุกวันแล้วก็ถ้าเราต้องซื้อของอื่นมากขึ้นทุกวันเนี่ยมันจะแพงขึ้นทุกวันค่าไฟก็จะแพงขึ้นเร็ว อันนี้ความจำเป็นที่ต้องเราต้องรีบทำและกฎหมายที่มีอยู่นี้มีความพร้อม ที่จะให้เราทำแล้วได้ประโยชน์แก่ประเทศมากที่สุด นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่าประโยชน์ของเวทีนี้ก็คือให้ข้อมูลแก่ประชาชนให้มากขึ้นอีก นะครับแล้วก็ให้มุมมองให้แก่ประชาชนให้มากขึ้นอีกว่าเราควรจะมุมมองเพิ่มเติมส่วนไหนอย่างไร อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับคือยิ่งยิ่งให้ความรู้เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์แต่ต้องเป็นความรู้ที่เป็นความจริงนะครับเป็นความจริง
ท่านรัฐมนตรีคะหลังจากที่ให้ข้อมูลกันในวันนี้แล้วจะตกผลึกข้อมูลขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงคะ
ครับ คือขณะนี้สถานการณ์ที่เราพูดไปก็เหมือนเดิมก็คือว่าเราเราให้ยื่นภายในวันที่สิบหกมีนาคม นะครับณวันนี้วินาทีนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
คือเนื่องจากวันนี้เวทีมันพาคนสองฝั่งมาบรรจบกันอย่างงดงามเนี่ยผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้ฟังข้อมูลและไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยจงพยายามพูดให้น้อยสื่อมวลชนเองเนี่ยก่อนจะไปถามใครเนี่ยให้กลับมานั่งดูที่เขาคุยกันวันนี้
ค่ะ
มันจะได้ไปถามในเชิงที่จะไม่ทำให้จุดบรรจบมันแตกกันอีกรอบ เพราะว่ามันมาบรรจบกันได้อย่างสร้างสรรค์แล้วนะฮะแล้วก็อยากให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสรุปประเด็นสำคัญแล้วก็ได้นำเสนอเช่นใส่ในเว็บไซต์ว่าวันนี้ผลการพูดคุยกันเป็นยังไงหรือเมื่อสักครู่ที่ท่านทำในเดินหน้าประเทศไทยหรือแม้กระทั่งที่คุณรสนาคุยกับเราเนี่ยจะเห็นว่าท่าทีของคุณรสนาเนี่ยก็ผ่านความขัดแย้งมามาถึงจุดที่เข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าจะมีข้อบางข้อที่สงวนไว้เนี่ยแต่ท่าทีเนี่ยมันเป็นบวกมากๆจากการได้พูดคุยกันนะฮะ
เปิดกว้างและเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่คือเราช่วยกันรักษาท่าทีแบบนี้ไว้แล้วไปต่ออย่าไปเอาคุณณรงค์ชัยซึ่งไม่อยู่ในที่ประชุมมาแสดงความคิดเห็นแล้วให้แผลมันปริอ่ะ
อืม ค่ะ
สื่อมวลชนต้องพยายามช่วยกันบ้านเมืองมันจะได้ไปถึงคำตอบเรื่องพลังงานได้เร็วขึ้น
ค่ะ ก่อนไปพักกันมีความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ตกเนี่ยนะคะ ซึ่งมีร้อยเอกนพนนท์นิวาสานนท์ทำหน้าที่เป็นนักบินล่าสุดค่ะ พลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรโฆษกกองทัพบกนะคะ ได้แถลงความคืบหน้าว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจากเหตุเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตกนั้น เครื่องเป็นแบบที่นั่งเดี่ยว ล่าสุดพบศพนักบินแล้วค่ะ เสียชีวิตอยู่ภายในเครื่อง จากนี้จะต้องนำศพนักบินออกมาเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป และจะได้ส่งคณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุเข้าตรวจสอบสาเหตุของเครื่องบินตกต่อไป ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ครับ เราคงต้องพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวที่ต้องคุยกันเดี๋ยวกลับมาครับ